วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ วันนี้มาพร้อมกับเจ้า HONDA City ZX เกียร์ธรรมดาปี สองพันเจ็ด นะคะ บอกราคาไว้เลยค่ะว่าราคาเท่าไหร่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดนะคะ จะดาวไม่ดาวก็ได้นะคะสำหรับสอสายลม ก็สำหรับรถคันนี้นะคะ สีดำเงาวับจับใจทำไมถึงเป็นอย่างนั้นสอสายลม เพราะว่ามันเงามากค่ะ ขัดเคลือบแก้วให้เรียบร้อย บิวพร้อมใช้งานนะคะ อืม ตาไฟนี้ใหม่มากนะคะ เพราะว่ามันเหลืองเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ รถเดิมๆไม่เคยติดแก๊ส ซูมด้านข้างเข้าไปเลยค่ะ อ่า ยางใช้ได้อีกนานๆเลยค่ะท่านผู้ชม นู่นหลังโครงหลังคานะคะ เนียบมากนะคะ คันนี้พร้อมใช้งานซื้อไปไม่ผิดหวังค่ะ หาเงินจะจ่ายค่างวด แล้วก็เติมน้ำมันก็พอ อ่า นะคะ เนี่ย เจ้าของเดิมนะคะ หุ้มเบาะหนังมาให้เรียบร้อยแล้ว ทำความสะอาดง่ายนะคะท่านผู้ชม สีครีมนะคะ สีสว่างนุ่น ฝ้าเพดานนะคะ สะอาดสะอ้างนะคะ สูงโปร่งด้วยค่ะท่านผู้ชม เนี่ยที่ใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ เกียร์ธรรมดาเนี่ยประหยัดน้ำมันนะคะ คันนี้ประหยัดค่างวดด้วยเพราะว่าราคาถูกมาก ถูกและดีต้องคันนี้เลยค่ะท่านผู้ชม เดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะ อ้าว มาดู ด้านหลัง ซูมเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวสายลมนั่งสาธิตในการนั่งว่ามันกว้างเนี่ยระดับพอดีท่านผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยมันไม่ชิดนะคะ ถึงว่าตัวจะสูงไซส์ใหญ่กว่าสายลมก็ไม่เป็นไรเห็นไหมคะ มันจะไม่ชิดจะพอดีมากเลย อ้าวคันนี้หลายๆท่านชอบโทรมาอีกแล้วทุกคลิปเลยแล้วสายลมจะบอกทุกครั้งเลยว่า ที่ล็อกเด็กท่านผู้ชมเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรเปิดปิดได้ปกติ แต่ถ้าตรงเนี้ยกดลงมาเมื่อไหร่ปุ๊บคนด้านในนะคะ อย่างสอสายลมเนี่ยจะออกไม่ได้ต้องให้น้องเปิดให้อ่ะเนี่ยเราเปิดเองไม่ได้นะ ต้องให้คนข้างนอกเปิดให้อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นอยู่ในระดับนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะมาดูกันสเปสปอยเลอร์ด้านหลังสวยเก๋ไก๋มาก เดี๋ยวจะให้ชมว่า หลังรถนะคะ ใส่ของได้จุไหมสอสายลมได้จุค่ะท่านผู้ชมเพราะมันกว้างแล้วก็ลึกด้วยนะอ่ะมาดูปึ๊บนุ่น ลึกมากซูมเข้าไปข้างในเลยค่ะ ใส่ข้าวใส่ของสัมภาระได้หมดเลย หรือว่าไปออกกำลังกายใส่จักรยานได้นะ เพราะว่าเคยใส่มาแล้วนะคะ ทดลองการใส่แล้วถึงกล้าพูดเนาะอุปกรณ์อะไรครบครันนะคะ บิ้วก่อนส่งงานเรียบร้อยค่ะ คันนี้ขาดอย่างเดียว ค่ะคนที่เป็นเจ้าของคันนี้นะคะท่านผู้ชมอ่ามา มาดูกันว่าคันนี้นะคะ สาธิตตรงนี้ก่อนเงามากเห็นไหมคะเจ้าของเดิมเขารักษาดีจริงๆคันนี้นะคะเป็นลูกค้าของสอสายลมนี่แหละเอามาเทิร์นเป็นรถครอบครัวจิตที่นั่งนะคะมาดูกันว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ ซูมเข้ามาให้ท่านผู้ชมดูเลขไมล์ สี่แสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสิบเก้า กิโลค่ะท่านผู้ชม อืมอ่ะสตาร์ทฟังเสียง โอ้ยสตาร์ทติดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะแอร์เย็นฉ่ำมาดู ท่านผู้ชม อืม อ่ะเนี่ยเกียร์ เห็นไหมคะหัวเกียร์เดิมๆไม่มีลอกอะไรเลยพวงมาลัยก็โอเคเลยนะอ้าวเดี๋ยวแจ้งกันว่าคันนี้นะคะท่านผู้ชมข้างๆเป็นกำมะหยี่เห็นไหมมันเข้ากันมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า ห้องเครื่องคันนี้เดิมขนาดไหนนะขออนุญาตมา บางคนก็บอกว่าหาเกียร์ธรรมดามานานแล้วสอสายลมอยากได้เกียร์ธรรมดาเพราะว่าเกียร์ออโต้มีหลายคันแล้วอ่าเกียร์ธรรมดานะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ราคาไม่แรงด้วยอ่าซูมเข้าไปเลย ซูมเข้ามาความเดิมของรถคันนี้ค่ะท่านผู้ชม เดิมๆเลยค่ะเดิมทุกจุดเลยท่านผู้ชมค่ะเห็นไหมทำความสะอาดก็ง่ายนะสีดำนะคะ อ่าแล้วก็เวลาฝนตกอันนี้ช่วงหน้าฝนจะหมดแล้วนะ มีคราบมีอะไรเช็ดออกได้ง่ายเพราะว่าขัดเคลือบแก้วแล้วฝุ่นอะไรก็เช็ดออกได้ง่ายมันจะไม่เกาะนะคะโดยเฉพาะเวลาฝนตกเนี่ยน้ำไม่เกาะเลยเอามาฟังเจ้าราคาคันนี้ Honda City ZX เกียร์ธรรมดาปี สองพันเจ็ด นะคะราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะซื้อสดซื้อผ่อนดาวไม่ดาวก็ได้นะคะคันนี้พิเศษมากๆเลยท่านผู้ชมสนใจสอบถามเพิ่มเติมดูรูปรถภายนอกภายในเพิ่มเติมนะคะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เบอร์ของสายลม add LINE ได้เลยได้เลยนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า add LINE ปุ๊บขึ้นเลยสอสายลมนะคะพร้อมเบอร์โทรนะคะท่านผู้ชมสอบถามเรื่องเอกสารสอบถามเรื่องเงินสดสอบถามเรื่องค่างวดสอบถามเรื่องเครดิตบูโรได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะคันนี้ราคาเบาๆราคาถูกไม่เคยติดแก๊สสภาพรถใช้ได้อีกนานๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ